สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทักทายเจนนิเฟอร์ ลูกสาว มื้อนี้วันอาทิตย์อยู่กับลูก มาตัดผักจ้า อันนี้ในกรีนเฮ้าส์เด้อจ้าเด้อ นี่มาตัดผักสลัด มื้อแลงสิเฮ็ดเมี่ยงปลา ตัดผักสลัดไว้จ้า เบิ่งในกรีนเฮ้าส์ ความฮ้อนพี่น้องเอ้ย 30 องศา เห็นบ่หมู่เจ้า 30 องศาจ้ะ ฮ้อนคัก ฮ้อนฮ้อนอากาศ ก็บ่มีหยังหลาย มาทักทาย เอ้า ลูกสาว <laughs> นั่งถ่าแม่ กินแซนด์วิชถ่าแม่ ฝรั่งน้อย เอา ส่ำนี้ละจ้า มาทักทาย ขอให้มีความสุขในวันหยุดเด้อจ้าเด้อทุกคน แม่ Jeab ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ